ก็โอเคก็สวัสดีครับผม BYS & RB นะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ สวนสาธารณะ แถวดินแดงแห่งหนึ่งนะครับผมบอกแค่นี้แล้วกัน วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องไอ้คลิปพวกนี้ขึ้นตามหน้าจอเลยคลิปพวกนี้ครับผมโอ้โห เป็นคลิป spoil ที่แบบว่า มัน ต้องพูดอย่างนี้ ครับผมถ้าที่ผมฟังมันน่าจะเป็น bot ของไอ้พวกจีนพวกอะไรพวกนี้ครับผมเข้า Facebook แบบคุณเข้า Facebook ไปอ่ะคุณจะเจอคลิปพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะการ spoil ไม่ผิดแต่คลิป spoil ผิดลิขสิทธิ์ครับผม ก่อนจะไปเข้าเรื่องกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เรื่องพวกนี้แหละคลิปพวกนี้เนี่ยมันมีเกลื่อนเลยอ่ะใน Facebook อ่ะเปิดมาปุ๊บโอ้โห ยาวเป็นหางว่าว ไอ้เข้าไอ้ตัวไอ้ Facebook Watch อ่ะเจอเลยเจอมาแรกเลยอันที่สองไม่ใช่อันแรก
เจงกิสข่านอุ้มอยู่ตระสาวแล้ว
เนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบออกบอทประมาณนี้ครับผมเป็นเสียงบอทเลยอ่ะ เสียง AI อ่ะ ประมาณเนี้ยแต่คลิปแนวเนี้ยมันเยอะมากเลยนะใน Facebook Watch นะผม อันนี้พูดสดไม่มีบทนะจ๊ะปกติจะมีบทพูดแต่อันนี้พูดสดเพราะว่าไม่ได้เตรียมบทมา
ฉันเห็นแล้วอยากที่จะพูดและอยากที่จะต่อว่า แม้แต่สิ่งนี้ก็เช่นกัน Facebook ชวอตมีสิ่งอะไรแย่ๆ เยอะ การทำวิดีโอเปิดเผยเนื้อหาภาพยนตร์มันผิดกฎหมายลิขสิทธิ์แต่เท่าที่สังเกตตัวละครเวลาเปิดเผยเนื้อภาพยนตร์ จันทบุรีชื่อตัวละคร จะเป็นถูกเปลี่ยนแปลงเป็นภาษาจีนกลาง จีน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  ฉันได้ยินแบบผ่านหูทวนลมกับเสียงภาค AI ที่ได้ทำการเรียกชื่อตัวละครเป็นภาษาจีน กลาง
ประมาณนั้นพูดต้องพูดให้เห็นภาพอย่างนี้ครับผมมันยังไม่มีช่องไหนใน YouTube พูดนะฮะนี่ผมพูดคนแรกนะครับผม ไม่งั้นมันจะแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผมรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ แรกๆมันยังน้อยนะไอ้พวกเนี้ย ผมว่า Facebook เนี่ยควรจัดการพวกนี้ได้แล้วนะ ควรเอาจริงกันได้แล้วนะและ spoil เป็นทุกอันเลยนะ จันทบุรีเดี๋ยวนี้ Facebook เนี่ยมันไม่มีการกรองอะไรเลยใช่ไหม เห็นมีแบบเว็บพนันใช่ไหมเว็บพนันเสร็จแล้วก็ พวก spoil หนังอ่ะผมเข้า Facebook Watch ทีไรมันเจอพวกนี้เยอะมากเลยนะฮะก็ถ้ามาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือว่าทางทีมงาน Facebook อ่ะดูคลิปนี้ครับผม จัดการด้วยนะฮะคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม กดสมัคร YouTube Membership ด้วยนะครับผมรวมไปถึง donate ได้ที่ Super Thanks นะครับผมตอนนี้ Super Thanks โอเคท่านก็ see you again next video แล้วกันครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปรู้จักกันเย้เฮ้